ทรัพย์สมบัติเป็นสิ่งที่ผู้คนมากมายล้วนต้องการแสวงหามาครอบครองไว้ให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานลงทุนตามที่ต่างๆ แต่มีอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถดลบันดาลความต้องการให้เป็นจริงได้
ดับเบิลยูดับเบิลยูดับเบิลยูดอท ดอทคอม
นั่นก็คือ พลังแห่งหินอัญมณี ล้วนส่งผลต่อพลังแห่งหินทั้งสิ้น และหินที่มีพลังในด้านนี้อยู่ก็คือ หินอาเกตหรือเรียกอีกอย่างว่าหินโมรา เป็นหินที่มีหลายสี แต่ที่นิยมก็คือฟ้าอมเทา ลายขาว หรือฟ้าในเนื้อหินโมรานั้น มีลักษณะที่หลากหลาย เป็นหินที่ช่วยเสริมความมีชีวิตชีวา และพละกำลัง และให้ความมั่นใจแก่ผู้เป็นเจ้าของ ในสมัยโรมันนั้น หินนี้ถูกใช้เป็นเครื่องนำโชคสำหรับนักกีฬาที่จะลงแข่งขัน เป็นเหมือนเครื่องรางของขลังตั้งแต่โบราณ เชื่อกันว่าช่วยป้องกันภยันตรายได้ และหากนำมากำไว้ที่มือ จะช่วยชำระล้างอารมณ์รุนแรง เร่าร้อน คลายอารมณ์เคร่งเครียด และเชื่อกันว่าหินชนิดนี้สามารถช่วยดลบันดาลดูดซับให้ผู้เป็นเจ้าของได้อย่างมากมาย นอกจากนี้ ปัจจุบันยังมีอาเกตจีโอด อาเกตตั้งโต๊ะ อาเกตตั้งโต๊ะใช้วางตั้งบริเวณโต๊ะทำงาน เหมาะกับคนที่มีลูกน้อง บริวารแม้เพียงหนึ่งคนก็ตาม เพื่อควบคุมบริวารให้ซื่อสัตย์ และช่วยเรียกเงินทองเข้ามาอีกด้วย
นะคะก็จะได้ออยล้างหนึ่งขวดนะคะขวดเล็กแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นครบหนึ่งหมื่นก็ก็ได้สองขวดก็เป็นล้างแล้วก็เพิ่มพลัง
ค่ะ หนึ่งหมื่น ใช่ค่ะอ่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ก่อนที่เราจะเปิดสายนะ ขอเล่าประสบการณ์ทางบ้านหน่อย
จะเล่าเคสไหนอะมีตั้งสองเคส
โอ้โหมีมาสองเคสสองคนเลยนะคะ ที่ส่งกันเข้ามา
อ่ะให้ดูก่อนที่ถูกต้องที่ถูกต้องแบบนี้
ท่านแรกท่านแรกเนี่ย ครั้งที่แล้วเราก็อ่านไปละเพราะว่าส่งมา
จำได้หมื่นห้าหมื่นห้านะคะ
ส่งมาเนี่ยเราสะดุดทุกอย่างนะคะ เพราะว่าบอกว่าโหยได้จากตรงนั้นตรงนี้
อันนี้ที่ถูกต้องนะให้ดูตัวอย่างที่ถูกต้องต้องเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะเขาแฟกมานี่เขียนให้ครบเลย
นี่เห็นด้านล่างไหมคะคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะก็จะบอกว่าเออนะหลักฐานการโอนเงินของเราเนี่ยนะคะ
อ่า
ยังไงแล้วก็บอกชื่อที่อยู่อะไรให้ชัดเจน
ค่ะ ค่ะข้างบนสั่งอะไรด้วยข้างบนจะเป็นการสั่งอ่ะอีกด้านหนึ่งค่ะพี่อีกด้านหนึ่งนะคะด้านหนึ่งแบบนี้เห็นไหมคะเขาจะมีเขียนละเอียดมาละออเรียบร้อยนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเล่าสู่กันฟังอ่ะเดี๋ยวอ่านให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงค่ะนะมาอ่านท่านเดิมก่อน
อืม ค่ะ ท่านเดิม
ครั้งที่แล้วส่งกันเข้ามา คุณวิภาวัน ไม่รู้ว่าอาจารย์ไปเปลี่ยนชื่อตอนไหนหรือว่ามีฉายาตอนไหน
เออ งงมากเลยอึ้งอึ้ง
<laughs> คุณวิภาวันเนี่ย ตั้งฉายาให้อาจารย์ด้วยบอกว่าเรียนอาจารย์รัตนมณี
อืม
วงเล็บมาด้วยค่ะเทวีบันดาลทรัพย์สินแห่งยุค สองพันสิบสาม
อืมดีมากขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะขอบพระคุณค่ะ
นี่นะคะคุณวิภาวันบอกว่าเนี่ยตั้งให้เลยมาจากใจจริงๆนะคะ
อืม อืม
ครั้งนี้เองเนี่ยคุณวิภาวันก็เล่าบอกว่าได้สั่งซื้ออะไรยังไงกันไปบ้างเนี่ยนะคะแต่ที่อยากจะเล่าสู่คุณผู้ชมฟังเนี่ยเพราะว่าคุณวิภาวันบอกแบบนี้อยากจะขอบอกคุณผู้ชมรายการของอาจารย์ทั้งสองวันแล้วก็สองรายการเลยนะคะว่ามันเป็นเรื่องมหัศจรรย์จริงๆตอนแรกเนี่ยดิฉันไม่เชื่อหรอก
อืม
มีที่ไหนหินสามารถบันดาลทรัพย์สินได้
อืม
และยังสามารถแก้ไขเกี่ยวกับการงานการเงินหนี้สินให้กลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
อืม
คุณวิภาวันบอกว่าครั้งแรกเลยเนี่ยเปิดมาเจออีกรายการหนึ่งค่ะคุณผู้ชมวันพรุ่งนี้อัญมณีชี้ทางรวยก็บอกว่าตอนต้นรายการเนี่ยก็บอกเลยนะคะเป็นการเกริ่นรายการเนี่ยบอกว่าใครมีหนี้รุงรังกำลังเครียดเงินไม่พอนะคะมีกูรูท่านหนึ่งจะช่วยแก้ไขให้พ้นจากหนี้สินแล้วก็กลับมารวยได้คุณวิภาวันบอกว่าฟังแค่นี้แหละ
อืม อืม
สะดุดเลย
อืม
น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามจริงๆหรอมันจะสามารถเป็นแบบนั้นได้จริงๆหรอ
น่าลองไหม
นะคะเออน่าสนใจคุณวิภาวันบอกหลังจากที่เห็นหน้าอาจารย์ปุ๊บ
อืม เป็นยังไง
หนักกว่านั้นคุณวิภาวันบอกว่าเกิดความศรัทธา
อืม
นะคะเกิดความศรัทธาเกิดขึ้นแล้วก็เลยติดตามกันไปเรื่อยๆสั่งซื้อของอาจารย์เนี่ยมาตลอดนะคะแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่เล่าสู่กันฟังนั่นแหละนะคะนอกจากจะได้เงินที่มันแบบตกเบิกมานาน
อืม ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกอะไรอ่ะอ่ะครั้งแรกครั้งแรกอันนี้อ่าครั้งแรกครั้งแรกซื้ออะไรบ้าง
อ่ะเขาบอกว่า นี่นะ
ข้อหนึ่งอืม
อ่าสร้อยข้อมือถักยูนาไคแล้วก็เพริโดนะคะ
แบบนี้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้
แล้วก็แหวนยูนาไคทรงพุ่มดอกไม้วันนี้เราก็มีมา
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะแบบนี้หนึ่งนะคะเป็นอย่างนี้คือที่เขาสั่งเขาสั่งอย่างนี้
อา
เนี่ย่เขาสั่งอย่างนี้เลยนะเซตนี้ข้อมืออ่า
ค่ะ หนึ่งเส้นแล้วก็หนึ่งวงเขาบอกว่าได้รับเงินขวัญถุงเนี่ยหมื่นห้า
นี่อย่างนี้เลย อืม
ถูกสลากกินรวบเนี่ยหนึ่งหมื่นสี่พันบาท
ไอ้ตรงเนี้ยไม่เข้าใจกินรวบคืออะไร
โอกินรวบเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไม่มีโชคเลยแบบนี้มาสองปีแล้วที่เขาเคยบอกกันเนี่ยนะคะแล้วก็แต่แต่บอกมาครั้งนี้บอกว่าแบ่งทำบุญแล้วนะ
ค่ะ อืม โอเคสาธุค่ะ
อ่านะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ
นะคะแล้วก็ได้เงินตกเบิกอีกนะเงินเดือนนะคะที่รอมานานแสนนานเนี่ยอีก เจ็ดพัน บาท
โอ้โหเกินนะ
คือแบบเออคือมีความสุขมากๆ
ครึ่งแสนแล้วอ่ะเกินแล้วอ่ะอ่า
ใช่นะคะครั้งนี้อีกเนี่ยก็สั่งอีกค่ะ
สั่งอะไรเอ่ย
เออนะคะครั้งนี้เนี่ยบอกว่า สั่งกระเป๋า
อืม
กระเป๋าอียิปต์มนตราของอาจารย์
ทางนู้นค่ะ ทางนู้นเลยนะคะกระเป๋าผู้หญิงนะคะ
เออ นะคะบอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะได้รับโชคอีกค่ะคุณผู้ชม
อืม
นะคะรับเงินขวัญถุงลาภลอยอีก
อืม
ห้าพัน บาทแล้วก็รอรับตกเบิกเบี้ยเลี้ยงสองเดือน สามพัน บาทค่ะ
อืม
แล้วก็แบ่งไปทำบุญเรียบร้อยแล้วค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์
นี่นะเป็นอย่างนี้กระเป๋าผู้หญิงอันนี้กระเป๋าผู้ชายนะนะคะราคา
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ส่วนกระเป๋าผู้หญิงที่เขาได้รับโชคต้องเป็นใบนัดนะคะ
ใช่ ใช่นี่นะคะของผู้หญิงจะ
เออนะคะ
หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง
พร้อมกับพวงกุญแจยูนาไคด้วยนะคะ
ใช่ทุกใบจะมีพวงกุญแจเอ่อพวงพวงกุญแจนะคะห้อยไปด้วยสำหรับยูนาไค
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกใบเลยนั่นเองนะคะนี่เป็นประสบการณ์แค่นั้นเองนะต้องบอกว่าทุกครั้งที่สั่งไปมีประสบการณ์ใหม่ๆมาตลอด
อืม ตลอดนะคะ
นะคะแล้วก็เกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับทองนี่แหละบันดาลทรัพย์สินจนถึงขั้นบอกว่าเลยนะคุณวิภาวันบอกแบบนี้เลยนะคะบอกว่า ขอขอบคุณอาจารย์รัตนมณีอย่างมากมายนะคะที่ชี้ทางออกของชีวิตให้
อืม
หากจะเรียกคำแทนชื่อว่าเทวีบันดาลทรัพย์สินแห่งยุค
อืม
สองพันสิบสาม ก็คงจะไม่แปลกนะคะ
โอ้ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
เอ อนะคะตั้งชื่อมาให้อาจารย์เรียบร้อยเลยนะคะบอกว่าหากมีสิ่งที่เหนือความคาดหมายหรือว่ามหัศจรรย์อีกก็จะเขียนมาบอกเล่าให้อาจารย์เนี่ยได้รับทราบต่อไป
อืมนี่นะ
โอ้คุณวิภาวันต้องบอกว่าขอบพระคุณ
ยินดี ใช่แล้วก็ครั้งนี้เล่าประสบการณ์ก็จะมีของเล็กๆน้อยๆจากใจอาจารย์มอบไปให้นะคะไม่ซ้ำกับคราวแรกด้วยเพราะคราวแรกจำได้ว่าร้อยกับมือเองอาเกต
มากๆค่ะ อืม ใช่ เออถึงแม้ว่าจะเป็นคนเดียวแต่บอกเล่ามากี่ครั้งอาจารย์ก็จะให้ทุกครั้งเลย
ต้องให้ค่ะสัญญาสัจจะก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ
อื มใช่นะคะใครมีประสบการณ์ตอนนี้บอกว่าไม่ได้แล้วเก็บไว้คนเดียวไม่ได้แล้วหรือว่าบอกต่อคนอื่นเนี่ยอาจจะได้แต่ไม่ที่สุดนะคะต้องเขียนมาบอกอาจารย์ต้องเขียนมาบอกเรา
ต้องอย่างนี้แล้วก็ทุกทุกคนที่เขียนมาอย่างนี้เนี่ยอาจารย์จะนำไปลงนะรวมตีพิมพ์เป็นเล่มเดียวกัน
ค่ะ
อาจจะออกอีกเล่มหนึ่งนะคะตรงนี้
อืม อ่ะอีกสักคนหนึ่งนะ
คนนี้สำคัญที่สุดเลยนะอยากอยากจะให้ได้ประสบการณ์นี้จริงๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยนะคะเคยมาเจอกับเราแล้ว
ลงคอร์สแล้วด้วย
เออนะคะสำหรับคอร์สแรกวันที่สี่พฤษภาคมอาจจะเป็นคอร์สเดียวแล้วนะ
ต้องฟังให้จบก่อนนะเพราะว่าอ่านไปถึงประโยคแรกตกใจตกใจนิดหนึ่งอ่านจนจบถึงก็ค่อยเข้าใจอ่านิดหนึ่งนะคะ
เออ นะคะเรียนอาจารย์ที่เคารพนะคะ
อ่าชูชูขึ้น
บอกว่านี่เลยนี่เลยให้ดูก่อนอ่านเดี๋ยวจะอ่าน
นะเขียนมาเมื่อวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวลองดูวันที่นะคะเขาเขียนมาอย่างดีเลยนี่เลยค่ะ
นี่นะ ดูเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะ
ค่ะมีชื่อที่อยู่ครบแน่นอนนะพี่ตัวตน
นะคะ ยี่สิบแปดพฤษภาคมค่ะ
เร็วๆนี้
เออเพิ่งเพิ่งเพิ่งส่งมาเลยนะบอกว่าเรียนอาจารย์นาที่เคารพดิฉันขอเอ่ยชื่อนะคะนางวรัญญาศรีเนตรจากจังหวัดอุบลราชธานี
จำได้บินไงบินเครื่องบินอุบลไงฮะอาจารย์ที่เป็นราชการที่บอกว่าไม่มาที่บอกว่าไม่มายอมไม่มาราชการยอมแบบเออเผื่อ
อ๋อ ค่ะ
ขยับได้เนี่ยก็จะบินมาอย่างเงี้ย
อืม อืม
จำได้ที่อุบลเนี่ยฮะ
นั่นเอง ใช่แล้วก็บอกว่าขออนุญาตกลับก่อนด้วย
เออเนี่ยเนี่ยจำได้ตรงนี้แหละแต่บำบัดเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะอ่า
<laughs> นะคะ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเพราะว่าจะต้องกลับเครื่องบินไงนะคะเดี๋ยวจะไม่ทันการเอาเนี่ยนะคะดิฉันนางวรัญญาศรีเนตรจากจังหวัดอุบลราชธานีสมาชิกที่ติดตามรายการของอาจารย์มาตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคม
ใช่ ค่ะ
สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบหก นะคะและได้เข้าร่วมอบรมโครงการเปิดดวงเคลียร์พลังในวันที่
อืม
สี่ พฤษภาคมค่ะ แล้วก็ได้ซื้อกำไลอาเกต
กำไรอาเกตหนึ่ง
ยูนาไค
สอง
สีทาเล็บ
อืมใช่
น้ำยาล้าง
ออยล้าง
และอื่นๆอีกค่ะยังไม่ได้บอกมาครบนะคะ
อ่ะเยอะเยอะ ค่ะ
หลังจากนั้นค่ะ ฟังให้ดีค่ะคุณผู้ชม
ฟังดีๆนะ
ลูกน้อง ลูกน้องที่ร้านค่ะ คุณ
กลับไปนึกว่าต้องนะต้องดีนะอ่ะฟังฟังนะฟังนะอ่านิดหนึ่งนะคะ
ต้องดีขึ้นค่ะต้องดีขึ้น คุณพี่เนี่ยนะคะมีร้านเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านเนี่ยมีทั้งหมด สิบคน
สิบคน สิบคนนะอูกลับไปเคลียร์พลังอาจารย์บอกต้องรวย
ใช่มีอาเกตนะมีอาเกตไปด้วยพระอาจารย์บอกว่าใครที่มีลูกน้องบริวารเนี่ย
รวยขึ้นดีขึ้น อ่า ค่ะ
มีอาเกตไปแล้วเนี่ยเขาจะดีขึ้นเชื่อฟังเรา
เคยเคยเห็นไหมเมื่อกี้ที่อาเกต วี ที อาร์ เห็นไหมลูกใหญ่ๆที่เป็นใจกลางนะอันนั้นออฟฟิศอาจารย์
อืม โอ้โห
ของอันนั้นของจริงของออฟฟิศอาจารย์เออ
อ่ะนะคะหลังจากกลับไปด้วยความสุขนะคะคุณพี่บอกว่าพนักงานเสิร์ฟที่ร้านเนี่ยมีสิบคน กลับไปปุ๊บลาออก
กี่คนให้ทาย
คุณผู้ชมคิดว่าจะลาออกกี่คน
ชอบไหม อ่ะลองทายดู
เออ
ไม่อย่าเลยบอก
สิบคนค่ะ ลาออกไปเก้าคน คุณพี่วรัญญาบอกว่าเกิดอะไรขึ้น พนักงานเสิร์ฟสิบคนเหลืออยู่คนเดียวค่ะ
เออ
นะคะ และตอนนั้นเนี่ยแต่ก็ตกใจนะ คุณพี่บอกว่านึกถึงอาเกตของอาจารย์ทันที
เออ ออกฤทธิ์แล้ว
เพราะอะไรอาจารย์อาเกต
เพราะว่าอาเกตเนี่ยนะถ้าเอาอาเกตไปใช้นะถ้าคนไหนไม่อยู่ร้านอยู่ที่ให้ใส่ข้อมือแต่ถ้าเป็นซื้อเจ๊อะไรอยู่ร้านเนี่ยเอาอาเกตตั้งโต๊ะจีโอดไปด้วยจะดีคนไหนก็ตามที่แบบกินนอกกินในมีปัญหาหรือลูกน้องที่มันไม่ใช่สำหรับเราอะนะคะอยู่แล้วจะทำให้เราแย่ลงแย่ลงเนี่ยเขาจะลาออกเองเลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะก็เหมือนอย่างของอาจารย์อะพอไปตั้งปุ๊บคนที่เราไว้ใจที่สุดก็ออกไปเลย
เออ อืม
เป็นต้นอย่าได้เสียใจเสียดายบางคนก็แบบว่าเสียดายก็ไงอืม
ค่ะ ใช่ นี่แหละอาจจะมาจากอาเกตนะคะ ก็ออกไปเก้าเหลือหนึ่ง ก็บอกว่านะคะตอนนั้นเนี่ยก็นึกถึงอาเกตของอาจารย์ทันที
แล้ว
ขณะนี้กำลังประกาศหาพนักงานใหม่อยู่นะคะ
อ่าเพราะฉะนั้นใครอยู่แถวอุบลไปเลยนะคะนี่เลย
ใช่ค่ะ ก็บอกว่าลำบากด้วยเหมือนกันนะที่ต้องหาพนักงานใหม่เนี่ยนะคะ
อ่า
แต่ยังไม่หมดบอกว่าขอเล่าโชคลาภจากยูนาไคให้ฟังหน่อย
อ่าที่ซื้อไปจากวันนั้นวันที่งานอ่าออกบูธออกบูธนะคะ
นะคะ ใช่วันที่มานะคะ บอกว่าตอนเช้าเนี่ยก่อนออกจากบ้านก็จะมีการอธิษฐานเป็นประจำค่ะ
อืม
ขอให้มีโชคลาภ
อืม
แล้วก็ทำงานราชการเนี่ยก็ขอให้ลุล่วงผ่านไปได้ด้วยดี
ถูกไหมราชการเนี่ย
ใช่คุณพี่ท่านนั้นเลยนะคะ
ต้องนะอืม
ลูกน้องเนี่ยก็ขอให้เชื่อฟังนะคะ แล้วก็ได้สวดมนต์ไปทำบุญสังฆทานที่วัด เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ยได้รับโชคเลยค่ะ
อืม โอ้โห
คุณคุ้นวันที่ไหม
นะสี่มาอบรมสี่สี่เสร็จรีบรีบรีบซื้อของของเช่าของอาจารย์ไปกลับไปรีบบินเข้าไปอุบลกลับไปสิบคนเหลือเก้าเหลือหนึ่ง
<laughs> ค่ะ ใช่ เหลือเก้าเออเออเป่าไปเก้าเหลือหนึ่งนะคะ
ออกไปเก้าเหลือหนึ่ง
ก็รับ
อ่า
อ่ารับประกาศแต่ก็ยังคงอธิษฐาน
หลังจากนั้นอีกวีคหนึ่งประมาณอีกอีกอีกเกือบสองวีค
ช่วงเวลานั้นก็ทำบุญนะไปวัดทำบุญ
อ่าทำบุญนะ
สิบหก พฤษภาคมค่ะ ได้รับโชคจากหวย
อืม
ใต้ดิน
อืม
เล่าให้ฟังบอกกันตรงๆนี่แหละนะคะ ทั้งบนและล่างเลย
บนล่าง
ส หมื่นแปดพัน บาท
มากกว่าเงินราชการไหมคะ
โอ้โหไม่แน่ใจนะน่าจะเยอะนะเนี่ยนะคะบอกว่าทั้งบนและล่าง
เออ
สองหมื่นแปดพัน บาทตอนนั้นดีใจมากค่ะเป็นครั้งแรกที่ถูกทั้งบนและล่างเลยค่ะได้ไปทำบุญกรวดน้ำ
ค่ะ
นะคะให้อัญมณีแล้วนะคะ
เอาอนุโมทนาค่ะ
แล้วก็ได้สั่งซื้ออัญมณีเพิ่มอีกสามรายการ
มีอะไรบ้างอ่ะ
นะคะส่งแฟกไปเรียบร้อยค่ะ
อืมเดี๋ยวนี่นี่นี่ตรงนี้อีกตรงนี้อีกสนุกอีกแล้วอ่านผู้อาจารย์ตกใจอ่านแล้วตกใจเรื่อยๆเลยอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ยเด็ด อันเนี้ยเด็ด ตกใจนะ
ส่งแฟกไปแล้วอีก
จริงๆเนี่ยตอนแรกอ่านไปแล้วอุ๊ยไม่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 จะไม่พูดละจะไม่พูดละ
อุ้ยมันยังไงเหมือนเมื่อกี้ อ่ะอ่ะดูต่อไป
บอกว่าส่งแฟกมาตั้งแต่วันที่
ส่งแฟกแล้ว
ยี่สิบเอ็ด พฤษ